สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวสยองขวัญของหญิงสาวที่ชื่อว่าแคลนะครับ ซึ่งเป็นช่างทำผม เธอเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนและชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ด้านฝีมือการทำผมของเธอนั้นถือว่าเป็นชั้นครูเลยแหละ แต่เธอไม่เพียงแค่ตัดผมให้กับลูกค้าเท่านั้นนะครับ เธอยังตัดหนังศีรษะของลูกค้าด้วย ถลอกหนังหัวของพวกเขาเอามาทำเป็นวิกผม และเป็นของสะสมของเธอ แต่อยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้พบกับลูกค้าคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโอลิเวียที่พึงพอใจในฝีมือการทำผมของเธอมากๆ และโอลิเวียเนี่ยก็เป็นเพื่อนคนแรกของแคลนะครับทำให้แคลยอมตัดสินใจทิ้งฆาตกรโรคจิตที่อยู่ในตัวเอง และเธอยอมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของเธอ สุดท้ายแล้วแคลจะสามารถทิ้งด้านมืดในตัวเองได้หรือไม่กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Stylist ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแคล เธอเป็นช่างตัดผมที่มีนิสัยชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว เธอกำลังนั่งดื่มกาแฟขณะรอลูกค้าในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่มีเสน่ห์ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซาร่านะครับได้เข้ามาในร้าน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชีวิตชีวาและร่าเริง ที่ดูเหมือนว่าจะเปล่งประกายแห่งความสุข หลังจากที่สำรวจทรงผมของผู้หญิงคนนี้ เธอก็ได้รับทราบและรายละเอียดเกี่ยวกับทรงผมที่จะทำ แคลก็ได้มองหาอุปกรณ์ตัดผมและย้อมผมของเธอ แคลเสนอเครื่องดื่มเป็นบริการทางร้านนะครับให้ซาร่า และเธอก็เลือกไวน์แดงหนึ่งแก้ว เมื่อถามคำถามเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของซาร่า แคลก็ได้รู้นะครับว่าซาร่าเนี่ยเป็นคนที่อยู่นอกเมือง และเธอก็ยังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสามีและลูกวัย 12 ขวบของเธอด้วย และเธอก็ยอมรับนะครับว่าเธอเนี่ยกำลังนอกใจสามีของเธออยู่ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์นี้เธอเพิ่งไปหาผู้ชายคนอื่นมานะครับ และเธอก็บอกว่าเธอเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้าสำหรับผู้ชายใหม่คนนั้น และพวกเขาก็จะไม่ได้เจอกันอีก หลังจากที่คุยกันหลายชั่วโมงนะครับ ซาร่าก็สังเกตเห็นว่าคนอื่นๆเนี่ยออกจากร้านไปหมดแล้ว ในขณะที่ซาร่าก็ยังดื่มไวน์แดงต่อไปนะครับ และเธอก็เผลอทำแก้วไวน์หล่นบนพื้น ปรากฏว่าซาร่าลูกค้าคนนี้ได้หมดสติไปแล้วนะครับ ดูเหมือนไวน์แก้วนั้นจะถูกวางยา แต่แคลที่เป็นช่างตัดผมไม่รู้สึกตื่นตระหนกกับเรื่องนี้เลย ก็แน่นอนล่ะเธอเป็นคนใส่ยาเข้าไปในไวน์เอง หลังจากที่ลูกค้าคนนี้สลบไปนะครับ แคลก็ได้ไปปิดหน้าต่างร้านเสริมสวย และเริ่มทำการอันสยดสยองที่เธอได้วางแผนมาแล้ว เธอเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำคำนวณได้อย่างชำนาญ และเธอเตรียมเครื่องมือของเธอด้วยความสงบเยือกเย็น เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของหญิงที่ชื่อว่าแคลนี้นะครับ จากช่างทำผมเงียบๆเก็บตัว กลายเป็นโรคจิตเลือดเย็น เธอเริ่มต้นด้วยการเล็มตามแนวลายผมของซาร่าอย่างนิ่มนวลและดึงหนังศีรษะออก หลังจากทำการอันน่าสยดสยองนั้นเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับมาที่บ้าน เราพบว่าแคลเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โดดเดี่ยวไม่มีใครอยู่กับเธอ ยกเว้นหมาตัวหนึ่งที่คอยเฝ้ารอเจ้าของโรคจิตกลับบ้าน แคลก็ได้ไปที่ห้องใต้ดินของบ้าน ซึ่งเป็นถ้ำหลอนที่เธอสะสมข้าวของของเหยื่อไว้ที่นั่น ห้องนี้เต็มไปด้วยของที่ระลึกและ hairpiece ซึ่งแต่ละชิ้นได้มายังไงเราก็น่าจะรู้นะครับ เธอจัดผมที่ขโมยมาให้กลายเป็นวิกผม และแต่ละหัวนั้นเนี่ยมีลักษณะอันน่าขนลุก เธอได้เอาวิกผมอันหนึ่งมาสวมกับหัวตัวเอง และเธอมีความปรารถนาที่อยากจะเป็นอย่างคนนั้น เธอจ้องเข้าไปในกระจก พูดกับตัวเองราวกับว่าเธอเนี่ยเป็นซาร่า หญิงคนที่เธอเพิ่งฆาตกรรมไป เธอก็จินตนาการนึกถึงความสุขและความรักที่เธอไม่มีวันได้รักในชีวิตของเธอเอง ซึ่งฉากที่น่าขนลุกนี้ก็เป็นภาพหลอนจากจิตใจที่แตกร้าวของแคล ต่อมาในวันรุ่งขึ้นเราก็ได้เห็นชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโอลิเวีย เธอเป็นผู้หญิงที่ดูมีความสุขและก็สมหวังในชีวิต และในขณะเดียวกันแคลกลับมาใช้ชีวิตตามปกติหลังฆาตกรรม เมื่อเธอยืนต่อแถวเพื่อรับกาแฟยามเช้า เธอก็สังเกตเห็นนะครับว่ายังมีเลือดหยดเล็กๆติดอยู่ที่รองเท้าบูทของเธอ และเธอก็พยายามปกปิดมันอย่างเล็กน้อย ในที่สุดเธอก็กำจัดมันได้ และได้รับกาแฟจากบาริสต้า ซึ่งบาริสต้าคนนี้ก็รู้จักเธออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำของเธอที่นั่น จากนั้นดูเหมือนว่าเธอจะหลงอยู่ในโลกของตัวเอง แต่ความจริงก็มาปรากฏเมื่อเธอได้รับข้อความข้อความหนึ่ง เป็นข้อความจากโอลิเวียนะครับ หนึ่งในลูกค้าที่ภักดีของเธอ เพื่อขอความเชี่ยวชาญในการทำผมของแคลนั้นสำหรับงานแต่งที่กำลังจะมาถึง ดูเหมือนว่าแคลเนี่ยจะไม่เป็นเพียงแค่โรคจิตอย่างเดียวนะครับ เธอยังเป็นช่างฝีมือด้วย แคลลังเลนะครับที่จะตอบรับคำขอ เพราะเธอรู้ถึงชะตากรรมอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับหญิงคนนี้ ดูเหมือนสภาวะทางจิตของเธอเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เธอควบคุมไม่ได้นะครับ แต่โอลิเวียก็บอกว่าเธอไม่มีใครที่จะพึ่งพาแล้ว งานแต่งก็เข้ามาใกล้ทุกที ดังนั้นเธอจึงหวังว่าแคลจะยอมรับ และเธอยังยกย่องแคลกับเพื่อนร่วมงานของเธอด้วยนะครับ และบอกว่าเธอคือสไตลิสต์ที่เก่งที่สุด ต่อมาในเย็นวันนั้นความหวังของโอลิเวียก็เป็นจริง เมื่อเธอได้รับข้อความจากแคล แคลก็ได้ตกลงแล้วจะทำตามที่เธอขอ แต่โอลิเวียไม่รู้นะครับว่าแคลเนี่ยได้สะกดตามรอยเธอจนถึงบ้าน ต่อมาในวันรุ่งขึ้นก็เหมือนกับวันอื่นๆนะครับในชีวิตของแคล เบื้องหน้าที่เป็นผู้หญิงปกติทั่วไป โอลิเวียก็ได้มาถึงที่ร้านเสริมสวยแล้วก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ และเธอก็มีความประหม่าในขณะที่เธอจินตนาการถึงลุคที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานแต่งของเธอ เมื่อจัดแต่งทรงผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอลิเวียก็จ้องมองไปที่กระจก รอยยิ้มอันสดใสของเธอแสดงถึงความพึงพอใจของเธอกับทรงผมที่เธอเลือก เธอพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เธอจึงเชื้อเชิญให้แคลเนี่ยไปที่บ้านของเธอในคืนนั้น เพื่อจะขอความเห็นจากแคลนะครับว่าทรงผมนั้นเนี่ยเข้ากับชุดแต่งงานหรือไม่ ความคิดที่จะเข้าสู่โลกของโอลิเวียนั้น มันช่างรบกวนจิตใจของแคลซะเหลือเกินนะครับ แต่แคลก็ดีใจนะครับที่อย่างน้อยก็มีคนที่เธอสามารถเรียกว่าเพื่อนได้ ต่อมาในเย็นวันนั้น เธอก็ได้ไปบ้านของโอลิเวียที่ถูกตกแต่งด้วยแสงสว่างที่อบอุ่น และโอลิเวียก็มาต้อนรับเธอด้วยความอบอุ่นอย่างแท้จริง ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างโลกแห่งความสุขของโอลิเวียกับหลุมดำมืดของเธอเองเริ่มชัดเจนขึ้น ทั้งคู่ก็ได้ดื่มฉลองที่แคลเนี่ยช่วยเหลือทรงผมในงานแต่ง จากนั้นโอลิเวียก็ขอตัวไปสวมชุดงานแต่งงานนะครับ แคลก็ได้ตรวจดูรอบๆห้องและทำตัวเองให้สบายใจกับสิ่งของบางอย่างของโอลิเวีย และก็ได้ยินเสียงของโอลิเวียร้องขอความช่วยเหลือ จากนั้นเธอก็เก็บผ้าพันคอไว้ในกระเป๋า และก็มองเห็นกุญแจบ้านที่แขวนอยู่ในห้องครัวด้วย โอลิเวียก็ขอให้แคลเนี่ยช่วยสวมชุดแต่งงานให้หน่อย จากนั้นก็ขอให้แคลเนี่ยถ่ายรูปของเธอให้หน่อย ให้แม่และน้องสาวของเธอดู และหลังจากที่ลองชุดอะไรเสร็จเรียบร้อย แคลก็ได้ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของโอลิเวีย แต่ในที่สุดโอลิเวียก็ถามถึงชีวิตส่วนตัวของแคลแทนนะครับ เห็นได้ชัดว่าแคลไม่คุ้นเคยกับการถูกถามคำถามแบบนี้ แต่แคลก็ได้เล่านะครับว่าพ่อของเธอเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ๆ และแม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธออายุเพียงแค่ 17 ปี จากนั้นโอลิเวียก็ให้กำลังใจเธอนะครับ โดยบอกว่าครอบครัวของเธอเนี่ยจะภูมิใจในตัวเธอ และในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ ช่วงเวลาของพวกเขาทั้งคู่ก็ถูกขัดจังหวะ เมื่อชาลีแฟนหนุ่มของโอลิเวีย ซึ่งจะเป็นสามีเร็วๆนี้นะครับ ก็ได้กลับมาถึงบ้าน จากนั้นทั้งสองสามีก็คุยกันไม่สนใจแคล และเรื่องนี้ก็ทำให้แคลไม่สบายใจนะครับ เธอจึงบอกลาและจากไป เมื่อเธอกลับมาที่รถ เธอก็มีอาการเสียสตินะครับ และตำหนิตัวเองที่ทำตัวแย่ ต่อมาเธอก็แวะมาที่ร้านกาแฟประจำของเธอในขณะที่กำลังจะปิด เพราะเขาไม่ได้เสิร์ฟแล้วร้านปิดแล้ว แต่เนื่องจากแคลเป็นขาประจำนะครับ บาริสต้าจึงยกเว้นแล้วก็ชงกาแฟให้กับเธอ ในขณะที่บาริสต้าไม่ได้มองนะครับ แคลก็ได้เอายาไปใส่ในเครื่องดื่มของบาริสต้าคนนั้น หลังจากที่แคลได้กาแฟแล้วนะครับ แคลก็ได้ออกจากร้านไปจีบข้างนอก และเธอก็รอให้ยาออกฤทธิ์ ประมาณ 4 นาทีต่อมา บาริสต้าคนนั้นก็ล้มลงในที่สุด และก็ถึงเวลาที่เธอจะเข้าไปหาเหยื่อ เธอก็ได้เอาบาริสต้าคนนั้นเข้ามาในร้านกาแฟ และก็ทำเหมือนอย่างที่เคยทำ แคลก็ได้เริ่มต้นด้วยการตัดหนังศีรษะของบาริสต้าคนนั้นเหมือนตัดกระดาษ ทันใดนั้นนะครับ เธอก็ฟุ้งซ่านเกี่ยวกับความคิดของเธอ และเธอก็ทำผิดพลาดในขั้นตอนการตัด และเธอก็สังเกตเห็นว่าบาริสต้าคนนั้นเนี่ยกำลังจะฟื้นขึ้นมา แคลก็ตื่นตระหนก และเธอก็ได้แทงหลายครั้งไปที่หน้าอก จนบาริสต้าคนนั้นตายสนิท เธอทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่เธอทำขึ้น แล้วก็โยนมันลงถังขยะ ในวันรุ่งขึ้นแคลก็อยู่ในห้องใต้ดินของเธอ และเธอก็เก็บสิ่งของทั้งหมดที่เธอสะสมไว้ เธอก็ได้ก้าวออกมาจากห้องใต้ดิน และหย่อนกุญแจห้องใต้ดินเข้าไปข้างใน ดูเหมือนว่าเธออยากจะหยุดการฆาตกรรมของเธอแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โอลิเวียได้เชิญแคลไปงานปาร์ตี้สละโสดของเธอ และเธอก็ตกลงที่จะเข้าร่วม ไม่กี่วันผ่านไป เมื่อแคลกำลังตัดผมให้ลูกค้าชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในร้าน เขาก็บอกว่าน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าดอนเนี่ยหายตัวไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ และเขาต้องการทิ้งโปสเตอร์ประกาศตามหาคนหายไว้ในร้านเสริมสวย ซึ่งดอนเนี่ยก็เป็นบาริสต้าผู้หญิงคนที่แคลเพิ่งสังหารไปนะครับ ต่อมาในวันถัดไปแคลก็กำลังเตรียมตัวไปงานเลี้ยงโอลิเวีย เธอมีความประหม่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าต้องการสร้างความประทับใจที่ดีให้กับโอลิเวียเพื่อนคนเดียวของเธอ และในที่สุดเธอก็เลือกชุดที่เหมาะสม และออกเดินทางไปงานปาร์ตี้ เธอก็เดินไปเห็นใบปลิวประกาศตามหาคนหาย ซึ่งเป็นคนที่เธอเพิ่งสังหารไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะเข้างานปาร์ตี้ของเธอ นี่ก็เป็นโอกาสที่เธอจะได้คลุกคลีกับผู้อื่น สร้างมิตรภาพและดื่มด่ำกับโลกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อโอลิเวียพบเห็นเคล เธอก็ขอให้เคลเนี่ยเข้าร่วมกับวงของเธอนะครับ และแนะนำเคลให้กับเพื่อนๆรู้จัก พวกเขาก็อวยพรเจ้าของงานแต่ง เต้นรำ ดื่ม และใช้เวลาร่วมกันในค่ำคืนที่สนุกสนาน และต่อมาสักพักนะครับ โอลิเวียก็ได้บอกกับเคลว่า เธอไม่แน่ใจเกี่ยวกับการแต่งงานกับชาลีเลย และสิ่งนี้ก็ทำให้เคลเนี่ยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจของคู่หมั้นของเธอก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าสามีของเธอเนี่ยจะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของโอลิเวียมากนัก และจากนั้นเคลก็ไปเข้าห้องน้ำเพื่อนบางคนของโอลิเวียก็เข้าไปด้วย เธออยู่ในห้องน้ำเธอก็ได้ยินเพื่อนของโอลิเวียซุบซิบเกี่ยวกับเธอ ผู้หญิงที่ชื่อโมนิก เธอก็พูดขึ้นมาว่า เธอไม่เข้าใจเลยทำไมโอลิเวียถึงเชิญคนประหลาดแบบนี้เข้ามาในงานปาร์ตี้ และผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เรียกเคลว่าไอ้ผีบ้า เคลก็คิดว่าในการที่มางานที่นี่เนี่ยทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่สุดท้ายก็ทำให้เธออารมณ์เสียจนได้นะครับ และมีแนวโน้มที่เธอเวอร์ชันโรคจิตจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง จากนั้นเธอก็ไปที่รถของเธอ เธอกำลังจะขับรถกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นเธอก็เห็นโอลิเวียและเพื่อนๆ ออกมาจากคลับและกำลังเข้าไปในรถ เธอจึงขับรถสะกดรอยตามผู้หญิงที่ชื่อว่าโมนิกกลับบ้าน จนกระทั่งเห็นโมนิกพาชายคนหนึ่งเข้าไปในบ้านของเธอนะครับ และจากนั้นเธอก็แอบเข้าไปในบ้าน ในขณะที่พบว่าทั้งคู่กำลังหลับอยู่ เธอพร้อมที่จะยอมจำนนต่อปีศาจของเธอ และเธอก็ถือมีดอันหนึ่ง ไปยืนต่อหน้าทั้งคู่ แต่แล้วเธอก็เห็นภาพของโมนิกและโอลิเวียที่ถ่ายคู่กันนะครับ ซึ่งดึงเธอออกจากภวังค์ที่ถูกปีศาจนั้นครอบงำ และเธอก็ตัดสินใจออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ทำอะไรพวกเขา วันต่อมาแคลไม่ได้รับการตอบกลับจากโอลิเวีย หลังจากที่ส่งข้อความขอบคุณไปเมื่อคืน เธอก็พยายามส่งข้อความถึงโอลิเวียอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถามว่ามีอะไรที่โอลิเวียต้องการให้ความช่วยเหลืออีกหรือไม่ แต่โอลิเวียก็ตอบกลับมานะครับว่าไม่มีอะไรแล้ว พวกเขาจัดการหมดแล้ว สิ่งนี้ทำให้เคลรู้สึกผิดหวังนะครับ เพราะเธอต้องการมีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของโอลิเวีย จากวันนั้นเคลก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกของตัวเอง วันเวลาผ่านไปความว่างเปล่าในตัวเคลก็เพิ่มมากขึ้น เธอโหยหาที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าที่กอบกุมจิตวิญญาณของเธอ และความมุ่งมั่นที่เธอมีต่อโอลิเวียก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ทุกๆเช้าพิธีกรรมของเคลจะเริ่มต้นด้วยการดูโซเชียลมีเดียของโอลิเวีย ความปรารถนาของเคลก็ท่วมท้นตัวเธอ และเธอก็พบว่าตัวเองเนี่ยติดตามทุกย่างก้าวของโอลิเวียเข้าไปแล้ว เธอก็ไปซ่อนตัวดูโอลิเวียวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้า การแสวงหาความสัมพันธ์อย่างไม่ลดละของแคลกำลังผลักดันเธอไปสู่ความบ้าคลั่ง และในค่ำคืนหนึ่ง เธอก็ไปปรากฏตัวที่ทำงานของโอลิเวีย เธอหาโอกาสที่จะใกล้ชิดโอลิเวียมากขึ้น โดยเธอเสนอความช่วยเหลือในงานแต่ง แต่โอลิเวียก็รู้สึกงงงวยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยบอกเคลเลยว่าเธอทำงานที่ไหน โอลิเวียก็แสดงความปรารถนา อยากจะใช้เวลาอยู่ตามลำพังก่อนวันแต่งงาน ซึ่งเคลก็พยายามให้กำลังใจและให้คำแนะนำเธอที่จะไม่แต่งงาน เพราะโอลิเวียเคยบอกว่าเธอเนี่ยไม่มั่นใจเกี่ยวกับคู่หมั้นของเธอ โอลิเวียก็เข้าใจถึงความพยายามอยากจะเป็นเพื่อนของเคลนะครับ แต่โอลิเวียขอพักอยู่คนเดียวกับตนเองก่อน และเธอก็ขับรถจากไป เช้าวันรุ่งขึ้นแคลก็ได้ส่งข้อความไปหาโอลิเวียเพื่อขอพูดคุย ทุกนาทีที่ผ่านไปความวิตกกังวลของแคลก็ถึงจุดสูงสุด เพราะว่าไม่มีการตอบกลับจากโอลิเวียเลย ความสิ้นหวังก็เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเธอก็ทนความเงียบไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจโทรหาโอลิเวีย แต่ชาลีเป็นคนรับสาย แคลพยายามเสนอความช่วยเหลือในการเตรียมงานแต่งอีกครั้งโดยไม่ทันตั้งตัว ในขณะนั้นเนี่ยโอลิเวียยุ่งกับงานแต่งงานอยู่นะครับ ชาลีจึงเพิกเฉยต่อความพยายามของเธอ และก็บอกให้แคลมางานแต่งงานในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าแล้วกัน ในค่ำคืนนั้นแคลไม่สามารถต้านทานแรงกระตุ้นที่จะไปหาโอลิเวียอีกต่อไปได้แล้วนะครับ แคลเลยยอมทำตามแรงกระตุ้นของเธอเอง และตัดสินใจแอบเข้าไปที่บ้านของโอลิเวีย เธอไปแอบดูว่าโอลิเวียเนี่ยยุ่งอยู่กับการเตรียมงานแต่งของเธอจริง ๆ หรือไม่ เธอมีความรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหยุดคิดถึงการใกล้ชิดกับเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอ และทุกๆช่วงเวลาที่ไม่มีการติดต่อกลับ ยิ่งทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธและการถูกทอดทิ้ง เธอก็แอบเข้ามาภายในห้องของโอลิเวีย และเธอก็มีความรู้สึกปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะครอบครองตัวตนของโอลิเวียนะครับ เส้นแบ่งระหว่างความจริงและจินตนาการเริ่มพร่ามัว เมื่อแคลสวมชุดนอนของโอลิเวียและได้กลิ่นน้ำหอมของเธอ และแคลก็พยายามดูดซับกลิ่นอายของโอลิเวีย แคลก็มีความคิดอย่างเชื่อมั่นขึ้นมาว่า การเป็นโอลิเวียเนี่ยน่าจะทำให้เธอมีความสุข อย่างไรก็ตามความฝันของแคลก็ต้องพังทลายนะครับ เมื่อโอลิเวียเนี่ยกลับมาถึงบ้านโดยที่เธอไม่คาดคิด แคลก็ได้รีบคว้าข้าวของและหนีออกจากที่เกิดเหตุด้วยความตื่นตระหนก ขณะที่เธอขับรถออกจากบ้านของโอลิเวีย หัวใจของเธอก็เต้นรัวด้วยความกลัวและความรู้สึกผิด เมื่อเธอกลับมาถึงที่บ้านของเธอนะครับ เธอก็ไปคว้าชะเลงแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ห้องใต้ดิน ทุกๆย่างก้าวดิ่งลงสู่ก้นบึงแห่งความบ้าคลั่งของเธออีกครั้ง เธอเปิดประตูห้องใต้ดินจนได้ และกลับไปที่ห้องที่น่ากลัว ซึ่งเธอฝังอดีตของเธอไว้ ในห้องนั้นที่ล้อมรอบด้วยวิกผมที่ทำมาจากผมของเหยื่อของเธอ เส้นผมแต่ละเส้นดูเหมือนจะเก็บความทรงจำของชีวิตที่ถูกขโมยไป เธอถูกครอบงำด้วยความปรารถนาอันสิ้นหวังที่จะเป็นพวกเขา เพื่อหลีกหนีจากความว่างเปล่าที่คอยกัดกินจิตใจของเธอ ขณะที่เธอตกแต่งตัวเองด้วยการปลอมตัวที่น่าขนลุก เธอก็พบกับความว่างเปล่าที่ไม่ยอมเติมเต็มในความสิ้นหวังของเธอ และในที่สุดเธอก็หวนคืนสู่วิถีเดิมของเธอ เธอแสวงหาสิ่งปลอบใจด้วยการสละชีวิตใหม่ เธอมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงแบบสุ่มที่เธอเห็นบนท้องถนน อันดับแรกเธอก็เข้าไปเคาะประตูเพื่อขอใช้โทรศัพท์หน่อย เมื่อผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูและหันหลังให้ แคลก็ใช้กรรไกรแทงคอของเธอ เหยื่อผู้น่าสงสารทำได้เพียงแค่ดิ้นทุรนทุราย และกระอักเลือดเต็มพื้นไม้เต็มไปหมด เมื่อเหยื่อสิ้นลมหายใจ แคลก็เริ่มขั้นตอนในการถลกหนังศีรษะ แคลก็หัวเราะขณะกินพิซซ่า และดูทีวีด้วยผมของผู้หญิงที่มัดไว้อย่างหยาบๆบนศีรษะของเธอ พอกลับถึงบ้าน ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามพิสูจน์ตัวตนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นในเมื่อคืนนี้ แต่ความว่างเปล่าในตัวเธอนั้นก็คงอยู่ การนองเลือดไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าของเธอได้ เช้าวันแต่งงานนะครับ แคลก็ได้ไปที่ร้านกาแฟตามปกติของเธอ เธอก็ได้ไปเห็นภาพกล้องวงจรปิดที่เป็นรูปเธอนะครับ ติดไว้ที่หน้าต่าง หลังจากนั้นเธอก็มาถึงงานแต่งงานนะครับ และก็พบกับชาลี เธอก็ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการดูแลโอลิเวีย ชาลีก็ได้สัญญาว่าจะดูแลอย่างดีนะครับ ภายในโบสถ์เธอก็ได้พบกับแม่ของโอลิเวีย ซึ่งพาเธอไปที่ห้องของเพื่อนเจ้าสาว ที่นั่นโอลิเวียก็มีความสุขมากนะครับที่ได้พบกับเธอ และแคลก็ทำในสิ่งที่เธอมาที่นั่น ก็คือการทำผมให้โอลิเวียนั่นเองนะครับ เธอก็ได้ตั้งหลักและเริ่มใช้เวทมนต์กับผมของโอลิเวียด้วยทักษะอันสุดยอดของเธอ จากนั้นเธอก็หันความสนใจไปที่เด็กหญิงตัวเล็กๆในห้อง และเสนอที่จะช่วยจัดผมให้กับเด็กหญิงคนนั้น ต่อมาเธอก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาวมาขอให้เธอเนี่ยช่วยคลุมหน้าให้ เธอก็มาช่วยแต่ไม่พบเพื่อนเจ้าสาวนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตามลำพังกับโอลิเวียในห้องเจ้าสาว ทันใดนั้นน้ำตาก็ได้ไหลออกมาจากตาของเธอ โอลิเวียก็ขอให้เคลเนี่ยเล่าถึงความไม่สงบใจของเธอให้ฟังหน่อย แต่เคลก็พูดไม่ออกนะครับ จู่ๆเธอก็ขอโทษ และเวลาต่อมานะครับ เมื่อพิธีแต่งงานได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อนเจ้าสาวก็ได้เดินตามทางเดิน บรรยากาศในโบสถ์เต็มไปด้วยความคาดหวังและความสุข รอยยิ้มของทุกคนกว้างขึ้นเมื่อเห็นโอลิเวีย ซึ่งสวมชุดแต่งงานของเธอร่อนออกมาตามทางเดิน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคตกับชาลี ในที่สุดช่วงเวลาก็มาถึงเมื่อเจ้าสาวยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าบ่าว จากนั้นชาลีก็ได้เปิดผ้าคลุมออกจากใบหน้าของโอลิเวีย แต่ทุกคนก็ต้องประหลาดใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า ไม่ใช่เจ้าสาวหน้าแดงอย่างที่คาดไว้นะครับ ร่างที่น่ากลัวยืนอยู่แทนที่ของโอลิเวีย คนนั้นก็คือเคลนะครับ ซึ่งใบหน้าของเธอเนี่ยถูกบดบังด้วยวิกผมที่เปื้อนเลือด ซึ่งทำมาจากผมของโอลิเวียนั่นเอง แขกรับเชิญทุกคนที่อยู่ในโบสถ์นี้ก็ต่างคนต่างแตกตื่น โดยเฉพาะครอบครัวของโอลิเวียและชาลี พวกเขารีบวิ่งไปที่ห้องเจ้าสาวเพื่อไปตรวจดูโอลิเวีย เคลได้กระทำอันสิ้นหวังขั้นสูงสุด โดยถือครอบครองตัวตนของโอลิเวีย ซึ่งเป็นชีวิตที่เขาปรารถนาที่อยากจะเป็นนะครับ และในท้ายที่สุดการแสดงออกของเคลในภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นรอยยิ้มแห่งความสับสน เธอไม่รู้ว่าเธอเพิ่งทำอะไรลงไป เมื่อชีวิตที่แสนโดดเดี่ยวของเธอเปลี่ยนเธอให้เป็นฆาตกรที่บ้าคลั่งคนนี้ และหนังก็ได้จบลงนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.7 คะแนนนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ